จากคำถามนี้นะครับ เตรียมตัวก่อนฉีดสี และอาการข้างเคียงที่พบเจอหลังฉีดสีคืออะไรคะ เตรียมตัวก่อนฉีดสีนะครับ งดน้ำงดอาหาร 4 ชั่วโมงครับ ผลข้างเคียงหลังจากการฉีดสี ปกติสารทึบรังสีเนี่ยจะขับออกทางไตครับ คนที่มีภาวะไตวาย หรือว่าคนที่กำลังล้างไตอยู่เนี่ยจำเป็นจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนครับ ว่ามีปัญหาเรื่องไต จำเป็นจะต้องเจาะผลเลือดไตควบคู่กันไปด้วยครับ อาการข้างเคียงอย่างอื่นอย่างเช่น ใจสั่นครับ บางคนเนี่ยมีอาการแพ้ เช่น มีผื่น มีคันแน่นหน้าอกได้ ถ้ามีการดังกล่าวเนี่ยควรจะแจ้งคุณพยาบาลทันทีนะครับ เพื่อให้เขาสามารถที่จะให้ยาป้องกันได้ทันที หรือคนที่เคยมีประวัติแพ้อยู่แล้วเนี่ยควรจะแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนที่ทำการตรวจนะครับ เพื่อกินยาป้องกันการแพ้ ลดอาการการแพ้ได้ครับ ถ้าใครต้องการสอบถามเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ
Wow! Wow!